สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob ลุยเดี่ยวนะครับกับลองดู Survival EP นี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมาผูกเปลฤดูฝนยังไงนะครับไม่ให้น้ำไหลเข้าสายเปลครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขออนุญาตไปผูกทาร์ปก่อนนะครับไม่งั้นกล้องผมเปียกเละแน่เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับผม โอเคนะครับขึงทาร์ปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาขึงเปลกันต่อเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงผูกเปลเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลลักษณะนี้เป็นเปลที่ผมชอบใช้มากๆนะครับ คือตัวนี้ผมได้มาจากทหารที่เขามาฝึกคอบราโกในเมืองไทยนะครับพอเขาฝึกเสร็จผมก็ซื้อต่อเป็นมือสองเข้ามาครับผมทนมากครับนี่ใช้มาหลายปีแล้วครับ ที่ผมชอบเปลแบบนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาเราขึงมันตึงๆแล้วเนี่ยเราจะนอนแบบหลังไม่ค่อยงอนะครับ คือนอนแบบว่าสบายครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมผูกเปลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ว่าทำยังไงเนี่ยไม่ให้น้ำมันไหลเข้าสายเปลดีกว่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ วิธีนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองหรอกนะครับ คือแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยผมไปผูกเปลนะครับ เวลาไปเที่ยวป่าแล้วเจอฝนหนักๆเข้าเนี่ยน้ำมันไหลเข้าสายเปลนะครับ แล้วก็ไม่รู้วิธีแก้นะครับ พอกลับมาบ้านเนี่ยก็เลย search อ่านใน Google นะครับ เป็นวิธีของต่างประเทศนะครับ แล้วผมลองทดลองใช้ดูเนี่ยเอ้ยมันได้ผลจริงๆครับผมโอเคครับมาดูกันเลยครับ วิธีการ ไม่ยากเลยนะครับ มันก็คือการผูกเงื่อนตายธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะผูกด้วย3เส้นเลยนะครับ ต่อ1ฝั่งนะครับ ผูก3เส้นต่อ1ฝั่งนะครับ แล้วก็ผูกมันทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ สำหรับ เงื่อนตายตัวนี้ครับ เชือก3เส้นนี้เนี่ย ให้ผูกภายใต้ทาร์ปนะครับ ภายใต้หลังคาของ เปลของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่ามันกันน้ำยังไงนะครับ <laughs> เละหมดแล้วเนี่ย ชื่นมากเลยครับ ผมนี่ชอบป่าฝนจริงๆนะครับ หมายถึงเวลาได้ไปเที่ยวป่าที่มันเป็นแบบว่าฝนๆเนี่ยผมจะชอบมากเลยครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็ติดโควิดนะครับมันเลยเดินทางไปไหนมาไหนลำบากเลยไม่ได้ไปครับ ครับก็ โดยวิธีการผูกเงื่อนตายลงบนสายเปลแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยกันน้ำไหลเข้าสายเปลได้ประมาณ 80-90% เลยนะครับ จริงๆมันมีวิธีที่ดีกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่ามันยุ่งยากกว่านี้เยอะครับแล้วผมมองว่าวิธีนี้เนี่ยมัน work แล้วมันโอเคแล้วแล้วมันไม่ทำให้เราสิ้นเปลืองพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ โอ้โหเละมากเลยครับวันนี้อุปกรณ์ถ่ายทำผมเละเทะหมดแล้ว ครับก็สำหรับป่าฝนเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆนะครับ ผมชอบมากนี่ถ้าไม่ติดที่มันยุ่งยากในการเดินทางในช่วงโควิดที่เขาล็อกในหลายๆพื้นที่แบบนี้เนี่ยผมก็คงไปนะครับเพราะว่า ส่วนตัวแล้วผมเองเนี่ยผมฉีดวัคซีนไม่ได้นะครับเพราะว่าแพ้เพนิซิลลินครับผม ถ้ามันปลดล็อกแล้วเนี่ยไปแน่นอนครับ ครับก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบป่าฝนนะครับ ชอบที่จะออกไปผูกเปลนอนนะครับท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่กับผม Bob ลุยเดี่ยวและลองดู Survival ด้วยใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ